บริการนำเข้าสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นมาไทย วันนี้เราเป็นคลิป สั้นๆนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังกัน ก็สินค้าญี่ปุ่นคุณภาพดีราคาโดนใจพร้อมจัดหาและส่งถึงมือคุณ หากคุณกำลังมองหาสินค้ามือสองคุณภาพเยี่ยมในราคาที่จับต้องได้จากญี่ปุ่น การนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นคือคำตอบที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้ ข้อดีของสินค้ามือสองญี่ปุ่นก็คุณภาพสูงแม้จะผ่านการใช้งานมานาน คนญี่ปุ่นเขามีวัฒนธรรมดูแลทรัพย์สินที่ดีเยี่ยมทำให้สินค้ามือสองอยู่ในสภาพดีนะครับ ราคาถูกกว่าของใหม่หลายเท่า ไม่ต้องจ่ายแพง แต่ได้ของแท้หรือของดีมีแบรนด์ สินค้าหายากหรือโรคผลิตในไทยแล้ว เช่น คอมพิวเตอร์สเปคเฉพาะรถเก่าหรือแบรนด์เนมหรูรุ่นสะสม อันนี้เป็นคร่าวๆครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่น เครื่องดนตรี รองเท้า มือสองญี่ปุ่นมีราคาถูกมากครับ อันนี้ผมก็รวบรวมเว็บไซต์แต่ท่านคงรู้จักกันดีแล้ว แต่ว่าอันนี้ที่ผมจะเน้นคือ คำค้นหานะครับ เนี่ย สมมติเราต้อง อันนี้ผมรวบรวมคำมาให้ อันนี้หลุยส์วิตตง bag มือสองชาแนล อะไหล่รถมือสอง ใช้ภาษาญี่ปุ่นดีกว่าครับ ถ้าใช้ภาษาอังกฤษอาจจะไปเจออย่างอื่น นี่โน้ตบุ๊กมือสอง ก็วิธีหาคำค้นหาก็ง่ายๆเลยครับ ใช้ Google Translate เข้าไปเท่านั้นเอง เนี่ย เปิด Google แปลภาษาเข้าไป ผมหาพวงมาลัยรถมือสองอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ขอภาษาญี่ปุ่นแป๊บนึงนะครับ ผมหาภาษาญี่ปุ่นก่อน ญี่ปุ่น ท่าน ปรับตัวนี้ก่อน เฮ้ย ปรับภาษาซูกิเซไม่เอาครับซูกิเซ เราไม่รู้จัก เอาญี่ปุ่นนี่เจอแล้ว พวงมาลัยรถมือสอง ใช้ Google Translate ช่วยได้ครับ เราก็เข้าพิมพ์ เราก็เข้าเว็บ Google นี่ครับผม เข้า Google เขาจะบอกมาเนี่ยพวงมาลัยรถมือสองที่ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติคราวนี้ต้องการ เมื่อกี้ผมเปิดผิด เมื่อกี้ต้องการนำเข้า โน้ตบุ๊กมือสองบางท่านแบบว่าของญี่ปุ่นเขาสเปคดีนะ ราคาน่าถูกกว่าไทยก็หาได้ครับ เนี่ย ผมว่าสเปคเขาดีเยี่ยมลอง test สเปคดู เขาน่าจะขายไม่แพง ก็ตัวนี้ rate ประมาณ 0.23 ถึง 0.25 นะครับ มาลองดูกันสมมติต้องการ 19999 คูณ 0.23 ก็ประมาณ 4,000 บาท ก็ผมว่าก็โอเคนะครับ ได้ของดีเลย Windows 11 ด้วย ส่วนปุ่มอาจจะมาให้คนไทยเขามีรับเปลี่ยนนะครับ ผมเคยเจอก็ไม่แพงมาก เป็นภาษาไทย แต่ใช้สติ๊กเกอร์แปะเอาก็ได้ ร้านเดี๋ยวนี้ทำได้หมดครับ อาจจะให้เขาลง Windows ใหม่ก็จบไปเลยเห็นไหมผมว่าก็คุ้มค่าอยู่นะครับ การนำเข้าสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นมาไทย ส่วนสมมติลูกค้าได้สินค้าแล้ว คราวนี้ต้องทำยังไงต่ออ่ะ ก็เนี่ยครับติดต่อเราได้ทางเราจะออกโค้ดและที่อยู่ให้ลูกค้าจัดส่งสินค้าไปยังโกดังเรา และติดต่อได้ที่แฟนเพจ Gelton Import Line Official @272VXIPR นะครับผม ก็จะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรก็ได้หมดครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับทางเราจะพยายามหาสินค้าดีจากญี่ปุ่นฮ่องกงสิงคโปร์เกาหลี อังกฤษอเมริกามานำเสนอนะครับ เพื่อเป็นทางออกให้ลูกเพื่อเป็นหนทางให้ลูกค้าได้เจอสิ่งดีๆใหม่ๆ สวัสดีครับ